อันนี้ด่านที่เน้นไปทางบอส เดธตามัวอย่างเดียวเลย นี่เป็นระดับ6สมมติว่า 1-5 คุณเก็บเลเวลสูงๆอ่ะ หาวิธีสู้ หลักๆคือให้เก็บมือซ้ายให้ได้ก่อน เพราะถ้าเราไปเก็บบอสหรือมือขวาไอ้มือซ้ายมันจะฮิวเต็ม 99999 ไปตลอดเลย นะมันเป็นภัยกับสังคมมาก ต้องรีบเก็บมือซ้ายให้ดูเนี่ย เห็นไหมครับ คุณไปอัดมือขวาหรือบอสมันจะฮิวทีละ999หมดเลยดังนั้น จะต้องเก็บ มือซ้ายก่อน มันเป็นภัยกับสังคมครับ แล้วก็ต้องจุดเดินต่อไปเนี่ยเธอนี้ต้องจุดธูปลาเวลา ทำหน้าที่คือมาช่วยปราบมือซ้าย แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลุมเก็บมือขวากัน
นะ เรา ได้เก็บกลับไปด้วย
เทิร์น2บอสจะได้ตีก่อน มันก็จะพ่นน้ำแข็ง2ตาติด อย่าล็อกนะไม่ล็อกมึนเลย โอ้โห ไม่ล็อกแต่มึนเลย กันเมดาปานีกับ X ได้ด้วย สรุปคือจะต้องอย่าอยู่เป็นกลุ่มๆ อย่าอยู่เป็นกลุ่ม อย่าอยู่เป็นกลุ่ม แยกกันไว้ ตอนเทอม2เล่นผิดเนี่ยไปอยู่เป็นกลุ่มเกินไป ถ้าสั่นไม่หมุนไม่หมื่นน่าจะชนะ ขอแค่รอดสักตัว ไปอัด จะรอดหรือเปล่า เยี่ยม ถ้าเธอสองไม่อยู่เป็นกลุ่มๆน่าจะ จบไวกว่านี้นิดหน่อย เน้นขอผ่านก่อน ข้อแรกคือจบใน5 turn ข้อ2คือเพื่อนไม่ตายเลยอันนี้ไว้เดี๋ยวมาเก็บลงรอบหลัง ครับอันที่3คือใส่ฮัตสันอยู่ในทีมครับ โอเค อันนี้คือด่าน บอส เดธตามัวเดี่ยวๆเลย มันจะมี8ระดับครับ เรามาดูว่า8ระดับไง อยู่ในหมวดเหตุการณ์นะครับ แล้วก็คุณเลื่อนมาด้านล่างเนี่ย รูปเดธตามัวร่างจอมมารกับคน ไล่ขึ้นมากดช่วงแรกจะเป็น จบภายใน5 turn ห้ามฮิวแล้วก็เพื่อนไม่ตาย แต่พอขึ้นมาเป็นด่าน4ครับที่เป็นเดตามัวร่างจอมมารเนี่ย4 5 6จะกดเหมือนกันคือ จบภายใน5 turn เพื่อนไม่ตายแล้วต้องมีฮัตสันอยู่ในทีม ส่วนด่านที่7จบภายใน10 turn ห้ามฮิวแล้วก็เพื่อนไม่ตายครับ ไว้เดี๋ยวมาดูในคลิปต่อไป ถ้ารู้สึกมีประโยชน์กับคุณก็อย่าลืมกดถูกใจติดตามและก็กระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ ขอบคุณครับ